สวัสดีครับผมมาพบกับอาร์มในช่อง Freedom Arm นะครับผมกับภารกิจพิชิตการสอบเป็นพนักงานรักษากิจหรือข้าราชการนะครับถ้าได้ถ้าผมได้หน่วยงานที่ไหนเนี่ยการทำซีรีส์นี้ก็จะยุติลงทันทีนะครับขอต้อนรับเข้าสู่การทำซีรีส์ของธนาคารแห่งประเทศไทยหรือว่าแบงก์ชาตินะครับผม โอเคครับซีรีส์นี้ก็เป็นการสอบนะครับผมแบงก์ชาติความรู้สึกผมว่าแบงก์ชาติเนี่ยเป็นหน่วยงานที่สอบยากนะฮะแค่ความรู้ทั่วไปหรือ aptitude test เนี่ยผมว่ามันก็ยากละสำหรับผมเนี่ยผมสอบมาครั้งสองครั้งยังไม่ผ่านเลย <laughs> นะครับยังไม่ได้สัมผัสวิชาเฉพาะเลยนะครับผมก็เดี๋ยวถ้าสมมุตินะผมก็อ่านของผมทำความรู้จักก่อนนะครับโอเคครับตำแหน่งที่ผมสอบอย่างแรกนะผมก็จะเป็นในเรื่องของการกำกับดูแลสถาบันทางการเงินนะครับจริงๆเนี่ยก็คือว่าธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยก็คือดูแลในเรื่องของภาพรวมทั้งหมดเนาะไม่ว่าจะเป็นสถาบันทางการเงินหรือว่าดูในทางภาครัฐนู่นนี่นั่นนะครับผมดูแลตรวจสอบต่างๆนะครับโอเคครับก็ก่อนอื่นเนี่ยเรามาทำความรู้จักกับสถาบันทางการเงินก่อนนะฮะสถาบันทางการเงินเนี่ยนะครับผมก็จะมีที่เราคุ้นเคยกันนะครับก็จะมีในเรื่องของธนาคารพาณิชย์นะครับผมแล้วก็จะมีตัวใหญ่แล้วก็มีตัวย่อยนะครับผม แล้วก็แบ่งไปจะถึงเป็นธนาคารที่เป็นเฉพาะต่างประเทศนะครับก็มีหลายแบงก์มากนะครับผมโหมันเยอะมากๆนะครับแล้วก็บางธนาคารเนี่ย ผมยังแทบจะแบบไม่รู้จักเลยอะผมเพิ่งมารู้จักในตอนที่มาสอบแบงก์ชาติเนี่ยแหละนะครับ คือมันเป็นอะไรที่รู้สึกว่าโอ้ เยอะเนาะ <laughs> นะครับผมอันนี้นะครับสำนักงานผู้แทนนะครับก็จะเป็นขนาดที่ย่อมเยาลงไปอีกนะครับแล้วก็จะดูในธุรกิจสังหาแต่ดูแลเรื่องเงินแต่มันไม่ได้เขียนแบบธนาคารอะไรเงี้ยเราก็เรียกว่า non bank เนาะนะครับ e-payment ก็จ่ายในระบบนะครับผมที่เป็น electronics นะครับ แล้วก็มีสถาบันทางการเงินเฉพาะกิจนะครับแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นบริษัทข้อมูลเครดิตแห่งชาติหรือว่า เอ็น ซี บี นั่นเองนะครับผมก็ เยอะ <laughs> นะครับอันนี้ก็จะเป็นหน้าตาสถาบันทางการเงินที่เราควรจะรู้จักไว้คร่าวๆผมควรต้องรู้จักเนาะ <laughs> นะครับโอเคนะครับทีนี้เรามาดูในบทบาทของส่วนตรงนี้นะครับที่ผมสอบก็คือสายกำกับสถาบันทางการเงินเนี่ยนะครับมัน มี วัตถุประสงค์อะไรบ้างนะครับผม นะฮะหนึ่งนะครับก็คือต้องการให้สำนักงบประมาณเนี่ยมีความมั่นคงในเรื่องของระบบความบริหารความเสี่ยงนะครับ ก็คือดูแลสภาพทางการเงินให้อยู่ในระบบนั่นเองเนาะตามที่ผมเข้าใจนะก็คือดูให้เป็นระบบในการดูแลนะครับไม่ให้เกิดหนี้มากเกินไปเพราะว่าปกติเนี่ยเวลาเราคนก็จะมีพวกเงินฝากแล้วก็เงินกู้เงินลงทุนอะไรอย่างนี้ใช่ไหมถ้าเราพูดง่ายๆมันก็คือว่ามันก็มีคนนึงมีเงินออมก็อยากจะหาเงินตรงนี้แล้วคนที่ไม่มีเงินก็เป็นผู้ยืมนะครับแล้วก็ทำการยืมแล้วก็สิ่งที่ตอบแทนก็คือดอกเบี้ย นะครับ แต่ว่าถ้าระบบมันเป็นอย่างนี้เนี่ยผมว่ามันก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรอยู่แล้วนะ แต่ว่าความจริงมันไม่ใช่อย่างนั้นไงเราไม่ได้คืนตามอะไรนะ ตามกติกาที่เราได้คุยกันไว้ มันก็เลยต้องมีตรงเนี้ยเข้ามาเป็นวัดหรือ standard นะครับ ต่อมานะครับก็คือส่งเสริมให้ส่วนของงบประมาณส่วนนี้มีประสิทธิภาพนะครับ ก็คือดูแลเงินดีๆนั่นแหละนะครับ ดูแลต้องมีความถูกต้องนะครับ โปร่งใสตรวจสอบได้เราเรียกว่าธรรมาภิบาลที่ดีนะครับ แล้วก็อยากให้อ่า ตัวส่วนงบประมาณเนี่ยก็คือเป็นธรรมต่อลูกค้าแล้วก็ประชาชนก็คือการบริการของสถาบันทางการเงินมันควรจะต้องเป็นธรรมนะครับผมในการดูแลความถูกต้องต่างๆนะครับ แล้วก็ไม่อวยในเรื่องของแบบว่าผลิตภัณฑ์หรือเขาเรียกว่าทางการขายของมากจนเกินไปนะครับ แล้วก็ข้อที่ห้านะครับผมก็คือดูแลในระบบเศรษฐกิจ macro macro ก็คือดูแลในระบบที่เป็น ส่วนย่อยนะครับผมอืมนะครับ โอเคครับทีนี้เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักว่ามันมีฝ่ายอะไรกันบ้างนะครับผม ฝ่ายแรกนะครับผมก็คือสถานนโยบายสถาบันทางการเงิน อันนี้ไม่ได้สอบนะแต่อยากทำความรู้จักเฉยๆเขาบอกว่าดูแลในสถาบันทางเงินระบบต่างๆให้ถูกต้องตามหลักสากลนะครับ มันก็จะมีกฎต่างๆนะครับผมให้ เราไปศึกษานะครับอืม ต่อมานะฮะกำกับสถาบันทางการเงินนะครับ ก็คือดูแลความมั่นคงความเสี่ยงนะครับแน่นอนครับว่าเป็นสิ่งที่เรียกว่ามันเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวเรามากนะครับผมก็คือดูแลในเรื่องของอะไรบัตรเครดิตต่างๆสินเชื่อประเภทต่างๆนะครับก็คือให้ไม่มีหนี้มากจนเกินไป <laughs> นะครับผมเป็นหนี้ไม่เท่าไหร่อ่ะแล้วแบบอย่าดองมากจนเกินไปเพราะว่าการที่เราทำให้มันเกิดระบบหนี้เสียหรืออะไรเงี้ยมันทำให้เกิดในเรียกว่ามันทำให้เกิดระบบแบบมันเพี้ยนนะครับผม ฝ่ายที่สามนะครับก็คือฝ่ายกลยุทธ์ของสถาบันทางการเงินนะครับก็คือกำหนดนโยบายว่าจะทำยังไงให้สถาบันทางการเงินเนี่ยมีประสิทธิภาพนะครับก็คือออกกฎต่างๆเพื่อแบบว่ามันก็จะเป็นอารมณ์เหมือนแบบเรียวนะในความรู้สึกผมว่ามันเป็นอะไรที่ค่อนข้างเรียวในเรื่องของแบบความเป็นจริงก็ต้องแข่งขันในเรื่องของเวลาอะไรเงี้ยนะครับผม ต่อมานะครับก็ สถาบันทางการเงินนะครับกำกับธุรกิจนะครับอันเนี้ยก็จะดู ในฝ่ายต่างๆนะครับที่เกี่ยวกับสถาบันทางเงินที่เป็นธนาคารเอ่ยหรือสิ่งที่ไม่ใช่ธนาคารหรือ non bank เนี่ยให้มันอยู่ในความถูกต้องนะครับหรือหลักของธรรมาภิบาลนะครับผมแล้วก็การที่เราจะออกใบอนุญาตในการที่ให้สถาบันทางการเงินต่างๆเนี่ยได้ดำเนินการเนี่ยเราก็ต้องผ่านในของระบบของแบงก์ชาติก่อนนะครับ ต่อมานะฮะฝ่ายจัดการลงทุนนะครับผม โอเคครับก็หลักๆก็จะเป็นในเรื่องของการดูแลหนี้เนาะส่วนมากเนี่ยผมว่าไอ้ส่วนตรงเนี้ยน่าจะเป็นในเรื่องของการ ดูแลในเรื่องของการเป็นหนี้เป็นหลักอืมนะครับ ทีนี้มาดูอันต่อไปครับนี่ครับก็จะเป็นฝ่ายกำกับสถาบันทางการเงินหนึ่งนะครับผม ก็คือว่านี่ก็จะเป็นในตำแหน่งที่เรียกว่าผมมาสมัครนะครับตำแหน่งที่ผมสมัครเนี่ยก็คือจะเป็นในส่วนของ ตรงนี้เลยนะครับทำหน้าที่อะไรบ้างก็คือดูแลในเรื่องของธนาคารพาณิชย์นะครับผมบริษัทเงินทุนนะครับบริษัทเครดิตฟองซิเอร์นะครับแล้วก็วิเคราะห์ในเรื่องของสถาบันทางการเงินนะครับแล้วก็มีการประเมินในเรื่องของแบบจำลองแบบจำลองสถาบันทางการเงินเนี่ยก็คือเหมือนเราประเมินว่าเออเกิดหนี้แบบมากน้อยแค่ไหนนะครับทำให้บริการดีไหมนะครับรายได้ในสายธนาคารมันสมเหตุสมผลไหมอะไรเงี้ยนะครับผมก็คือดูแลในด้านต่างๆที่ผมได้เท่าที่ผมรู้ณวันนี้นะครับ ต่อมานะครับก็คืออ่าฝ่ายตรวจสอบนะครับอันนี้ก็คือตรวจสอบในความเสี่ยงที่เกิดขึ้นนะครับจริงๆเนี่ยการที่สถาบันเนี่ยปล่อยเงินกู้ให้เราใช่ไหมมันก็ถือว่าในทางสถาบันการเงินเนี่ยถือว่ามันก็มีความเสี่ยงระดับหนึ่งแล้วเขาก็มีความไว้เนื้อเชื่อใจถูกไหมครับผู้กู้นะครับผมมันก็คือ เราต้อง อ่าเรียกว่าเขาให้เครดิตให้เงินยืมเราเราควรจะต้องคืนเขานะครับผมแต่ว่าในความเป็นจริงเนี่ยมันก็มีเป็นเรื่องปกติใช่ไหมครับแต่ก็อย่าจะปกติมากเกินไปนะเพราะว่าการที่มันจะปกติมากเกินไปเนี่ยมันทำให้ระบบสภาพทางการเงินมันเพี้ยนนะครับผมอ่านะครับคือคือการที่เขาออกบัตร เครดิตให้เราใช่ไหมมันก็เหมือนว่าเขาอ่ะเขาก็ไว้ใจคุณนั่นแหละเขาก็ให้ความเสี่ยงกับคุณแล้วใช่ไหมไว้เนื้อเชื่อใจนะครับผม เขาไว้ใจเขาก็เลยให้คุณยืมนั่นเองนะครับการมีบัตรเครดิตหรือกู้ในสินเชื่อแบบไหนเนี่ยแสดงว่า เขาก็ต้องหวังจากเงินดอกเบี้ยนั่นแหละถูกไหมเพื่อที่จะเอาไปหมุนหรืออะไรเงี้ยนะครับถ้าในทางอุดมคติมันก็คือต้องไม่สะดุดถูกไหมนะครับ นี่ก็จะมีการประเมินในเรื่องของสถาบันทางการเงินนะครับว่าการดำเนินงานทุกอย่างเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนมากครับเท่าที่ผมทราบเนี่ยก็คือว่ามันมีการใช้ในระบบการจำลองนะครับแบบใช้ระบบคอมพิวเตอร์แล้วก็ใช้สูตรต่างๆทางหลักเศรษฐศาสตร์หรือใช้สูตรทางหลัก การเงิน financial อะไรเงี้ยนะครับมันเป็นงานที่รู้สึกว่ามันก็โอเคนะถ้าได้ทำผมว่ามันสนุกนะมันทำให้เราได้รู้แบบทั้งหมดอะแล้วทำให้เราเข้าใจในแบบเศรษฐกิจมากขึ้นอะอะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันโอเคนะเออนะครับแล้วก็อ่ามีกำกับนะครับสองกำกับสองเนี่ยเขาก็จะมองในสายที่ไม่ใช่ธนาคารไอ้สายไอ้หนึ่งเนี่ยก็คือดูแลในส่วนที่เป็นธนาคารนะครับแล้วก็ส่วนที่สองเนี่ยก็คือส่วนที่ไม่ใช่ธนาคารนะครับผม โอเคครับก็ ถ้าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะครับเท่าที่ผมพูดในวันนี้มันเป็นในเรื่องของการกำกับสถาบันทางการเงินสิ่งที่เป็นสำคัญเลยเนี่ยก็คือในเรื่องของการจัดการบริหารสินเชื่อในประเภทต่างๆนะครับก็คือว่าธนาคารเนี่ยรายได้ที่เขาจะเอาเงินดอกเบี้ยเงินฝากมาให้เราได้ยังไงเขาก็ต้องเอาไปปล่อยกู้ถูกไหมครับแล้วก็เอาไปลงทุนต่างๆนะครับส่วนที่ผู้ที่เรียกว่าผู้กู้เนี่ยก็ควรจะต้องรักษาเครดิตตัวเองเนาะคุณรับเงินอนาคตเข้ามาแล้วคุณก็ต้องจ่ายในเชิงที่เป็นอนาคตนะครับสำหรับผมเท่าที่ดูตำแหน่งวันนี้คร่าวๆเนี่ยผมว่ามันก็รู้สึกว่ามันก็โอเคนะครับ รู้สึกโอเค ระดับหนึ่งเลยนะครับ เกี่ยวกับตัวงานแต่ว่าอย่างสิ่งที่ผมได้แจ้งกับทุกคนไว้นะครับ ว่าการสอบแบงก์ชาติมันค่อนข้างยากนะครับ แล้วก็ข้อสอบหินมากนะครับ คือเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาพูดในส่วนของข้อสอบนะครับ ว่ามันยากยังไงบางทีเนี่ย ผมไม่สามารถจะอธิบายเป็นคำพูดได้จริงๆ มันมันยากเท่านั้นแหละนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาขยายความต่อใน สายกำกับสถาบันทางการเงินนะครับ ก็ขอสรุปอีกหนึ่งครั้งนะครับ ว่าสายกำกับสถาบันทางการเงินเนี่ยก็คือดูแลนะครับผมธนาคารที่เป็นในธนาคารที่เป็นพาณิชย์นะครับผมบริษัทเงินทุนนะครับ บริษัทเครดิตฟองซีเอนะครับผมแล้วก็บริษัทต่างๆนะครับ แล้วก็ธุรกิจที่ไม่เกี่ยวกับธนาคาร ไม่ได้ใช้ชื่อธนาคารนะแต่ว่าให้บริการแบบธนาแบบบริการเหมือนกับธนาคารเราเรียกว่า non bank นะครับ แล้วก็ดูแลในเรื่องของ สถาบันอีกสองสถาบันนะครับ ก็คือสถาบันการเงินเฉพาะกิจ แล้วก็บริษัทข้อมูลเครดิตแห่งชาตินะครับ ก็ดูแลให้อะไรครับกำกับในการทำดูแลต่างๆ แล้วก็ออกแบบนะครับผมในเรื่องของการทำแบบจำลองต่างๆ เพื่อประเมินสถานการณ์ในปัจจุบันและอนาคตที่เกิดขึ้นนะครับ ว่าถ้าหน่วยงานไหนเนี่ยนะครับผมหรือธนาคารสถาบันการเงินไหนเนี่ยรักษาความเป็น standard นะครับผมในเรื่องของการดูแลผู้กู้หรืออะไรประเภทต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นกู้ซื้อของต่างๆนะครับ ทุกประเภทเนี่ยถ้ามันอยู่ในเกณฑ์ที่ดีอ่ะ ก็คือว่ามันก็จะเศรษฐกิจมันก็คือจะต้องดีขึ้นถูกไหมครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ตามที่ผมเข้าใจนะครับ โอเคครับ ก็ขอฝากคลิปนี้นะครับผมไว้อ้อมอกอ้อมใจนะครับ เพราะว่าผมเองก็ยังไม่ได้เก่งอะไรมาก แต่รู้สึกว่า เท่าที่ผมอ่านเนี่ยผมสามารถจับใจความได้ประมาณนี้นะครับผม ขอฝากช่อง Freedom Arm ไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย